นะ
หาดบางแสนไงล่ะ
มีรูปขี่ช้างด้วย
ที่อยุธยาน่ะ
โว้ยเนื้อนี่ดูน่าอร่อยจังเลย
อันนั้นก็คือไก่ย่างเป็นไก่ปิ้งแบบไทยน่ะอาหารอร่อยทุกอย่างเลยแถมทะเลก็สวยด้วย
อันนี้ก็น่าอร่อยแฮะ
อันนั้นก็คือข้าวมันไก่
เขาชนไก่งั้นเหรอ
ข้าวมันไก่น่ะ
อ๋อ
เออเออจะโอ้ย
อ้าว
เอาเป็นไรไปไหมโดราเอมอน
เออเออเออ เออเออ
โดราเอมอน
นี่นะประตูไปไหนก็ได้
อยู่ดีๆเป็นอะไรไปอ่ะ
ฉันจะไปเมืองไทย
เอ๊ะ เออเดี๋ยวสิ
โดราเอมอนตอนอยากพบเธอคนนั้นที่เมืองไทย
แวะเข้ามาดูเลยจ้า
ทางนี้จ้าขนมใส่ไส้ก็มีโรตีก็มานะ
โอ้ครึกครื้นสุดๆไปเลยเนาะ
นี่ก็คือกรุงเทพนะเมืองหลวงของไทยไง
แล้วนายมาที่นี่ทำไมหรอ จะไปทะเลเหรอหรือว่าขี่ช้างหรือหาของอร่อยอร่อยกิน
เอ้ย ฉันน่ะอยากจะเจอคนนี้จัง
อยาก อยากเจอแม่สเนโอะเหรอ
จ้าเดียว
Are you okay?